สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการทำลานจอดรถอัจฉริยะที่ควบคุมผ่าน Blynk App กันนะคะ และนอกจากนี้เราจะสอนวิธีการลงโปรแกรมสำหรับ Arduino ของ Servo Motor ทั้ง 3 ตัวเช่นกันค่ะ อุปกรณ์หลักๆที่ต้องใช้นะคะคือ Maker Uno Cytron ESP8266 WiFi Shield Breadboard Servo 3 ตัว และสายสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ค่ะ อันดับแรกค่ะ ติดตั้ง Wi-Fi Shield และ Maker Uno เข้าด้วยกันนะคะ เชื่อมต่อสาย ground เข้ากับ Negative Line ของ Breadboard และเชื่อมต่อ 5 โวลต์เข้ากับ Positive Line ของ Breadboard หลังจากนั้นนำ servo ตัวแรกต่อเข้ากับ ground 5 โวลต์และ pin 11 servo ตัวที่ 2 ต่อเข้ากับ ground 5 โวลต์และ pin 10 และสุดท้ายนำ servo ตัวที่ 3 ต่อเข้ากับ ground 5 โวลต์และ pin 9 ตอนนี้นะคะเรามาตั้งค่าใน Blynk App กันก่อนค่ะ เปิดหน้าต่างใหม่ใน Arduino IDE ก่อนเราจะเริ่มกันนะคะ เราจะต้องลงโปรแกรมใน Blynk App และ ESP8266 Blynk Library ค่ะ และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจด้วยนะคะว่าโปรแกรมที่ลงต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ และสำหรับลิงก์ของเวอร์ชันล่าสุดได้มีไว้ให้ใน tutorial เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้น Copy และวาง Sample Code ที่เราได้แชร์ไว้ใน Tutorial นี้ค่ะ ลง Auth Token ของคุณที่นี่ หลังจากนั้นเปลี่ยน SSID และรหัสผ่านของคุณที่ Wireless Network และอัปโหลดโค้ด เปิด Blynk App อีกครั้ง ซึ่งใน Sample Code เราได้ตั้งค่า servo ตัวที่ 1 และ 2 เคลื่อนไหวจาก 0 ถึง 90 ดีกรี สำหรับ servo ตัวที่ 3 เราได้ตั้งค่าให้เคลื่อนไหวจาก 0 ถึง 180 ดีกรีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เราขอจบวิธีการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ